Speed เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิเคราะห์เชิงลึกปัจจัยเศรษฐกิจและตลาดโลกที่มีผลต่อคริปโต หนึ่ง ปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคที่มีผลต่อคริปโต หนึ่งจุดหนึ่ง ดอกเบี้ยนโยบายจากธนาคารกลางสหรัฐ เฟด ดอกเบี้ยนโยบายถือเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลโดยตรงต่อทิศทางราคาของบิตคอยน์และตลาดคริปโตทั้งหมด หากธนาคารกลางสหรัฐมีแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ยหรือมีสัญญาณจากการประชุมที่แสดงถึงท่าทีผ่อนคลายทางการเงิน Dovish นักลงทุนจะมองว่าต้นทุนเงินถูกลง และจะเพิ่มการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง ซึ่งรวมถึงบิตคอยน์และ Altcoins ในทางกลับกันหากธนาคารกลางยังคงเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยหรือแสดงความแข็งกร้าว Hawkish เงินจะไหลกลับสู่สินทรัพย์ปลอดภัย เช่นดอลลาร์สหรัฐ และพันธบัตรทำให้ต่อละ หากคริปโตถูกกดดันและมีโอกาสปรับตัวลง หนึ่งจุดสอง เงินเฟ้อ Inflation Data อัตราเงินเฟ้อเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญหากตัวเลข ซี พี ไอ หรือ พี ซี อี ชะลอตัวต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์จะยิ่งสร้างความคาดหวังว่า ธนาคารกลางจะมีโอกาสลดดอกเบี้ยซึ่งส่งผลบวกต่อบิตคอยน์และ Altcoins แต่หากเงินเฟ้อยังคงทรงตัวในระดับสูง หรือมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเฟดจะจำเป็นต้องใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดต่อส่งผลให้ตลาดคริปโตอยู่ในสภาวะกดดันและเสี่ยงที่จะปรับฐาน หนึ่งจุดสาม ตัวเลขการจ้างงาน Jobs Data ข้อมูลการจ้างงาน เช่นตัวเลข Non Farm Payroll เอ็น เอฟ พี และอัตราการว่างงานเป็นตัวชี้วัดสุขภาพของเศรษฐกิจ หากตัวเลขออกมาอ่อนแอหรืออัตราการว่างงานสูงขึ้น นักลงทุนจะมองว่าเศรษฐกิจชะลอตัวและมีความเป็นไปได้ที่เฟดจะลดดอกเบี้ย ซึ่งถือเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดคริปโตแต่ในทางตรงข้าม หากตัวเลขแรงงานแข็งแกร่งเกินไปตลาดจะตีความว่าเฟดยังไม่สามารถลดดอกเบี้ยได้ในเร็ววันส่งผลลบต่อตลาด สินทรัพย์เสี่ยงรวมถึง บิตคอยน์ สอง สภาพคล่องตลาดการเงินโลก Global Liquidity สองจุดหนึ่ง ดัชนีดอลลาร์สหรัฐ ยู เอส Dollar Index หรือ ดี เอ็กซ์ วาย ดัชนีดอลลาร์ที่แข็งค่าจะดึงดูดเงินทุนเข้าสู่ดอลลาร์และกดดันตลาดคริปโตในขณะที่การอ่อนค่าของดอลลาร์จะเป็นปัจจัยหนุนทำให้นักลงทุนหันมาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น สองจุดสอง ผลตอบแทนพันธบัตร Bond Yield Bond Yield เป็นตัวชี้วัดความน่าลงทุนในพันธบัตร ถ้าผลตอบแทนของพันธบัตรสูงนักลงทุนจะเทเงินไปลงทุนในพันธบัตรมากขึ้น ส่งผลให้ความสนใจในสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึงคริปโตลดลงในทางตรงกันข้าม หาก bond yield ปรับตัวลงนักลงทุนจะหันมาหาผลตอบแทนจากสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น สองจุดสาม ขนาดงบดุลของธนาคารกลาง Fed Balance Sheet และ เอ็ม สอง Money Supply เมื่อมีการขยายงบดุล หรือเพิ่ม เอ็ม สอง ในระบบจะทำให้สภาพคล่องในตลาดเพิ่มขึ้นเงินจำนวนหนึ่งจะไหลเข้าสู่ตลาดคริปโตแต่หากเกิดการลดงบดุล คิว ที เงินไหลออกจะส่งผลกระทบเชิงลบต่อตลาดสินทรัพย์เสี่ยงเช่นกัน สาม ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ Geopolitical risks ความขัดแย้งระหว่างประเทศสงคราม หรือความตึงเครียดทางการเมือง ในระดับโลกจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนในระยะสั้นหากความขัดแย้งไม่รุนแรงมากบิตคอยน์อาจถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอด